สวัสดีนะคะ ก็มาอยู่กับไอซังกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่น นี่ก็จะมาเล่นเกม เดิมๆอะไรก็เดิมๆ หลังจากที่ มีแขกรับเชิญวันนั้น จนมาถึงวันนี้ ก็ คงเปลี่ยนแปลงนะฮะ แล้วก็มาต่อจาก part ที่5มั้ง part ที่5เนาะโอเค part ที่5หรือ part ที่4อะจำไม่ได้แล้ว มีสินค้าลดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทำไมหน้าจอมืดๆวะ นั่นไงว่าแล้ว ดูแล้วค่ะพี่คิวมอนหน่อย เชื่อมต่ออีกรอบเหรอ โอเคก็ มาต่อกันเลยนะ โอเค ยิงศัตรู อุ้ย สังหารศัตรู อ้าวไงอ่ะ ศัตรูที่วิ่งหนี อ้าวเฮ้ยงงแป๊บ ยิงหัวของศัตรูเพื่อช่วยตัวประกัน เคลียร์ห้อง What the มันยิงหัวแล้ว ดูแลครัช ห้องที่1สังหารศัตรูเรียบร้อยก่อนจะหมดเวลา ห้องที่2ศัตรูเตรียมจู่โจมก็จะถูก ห้องสุดท้ายต้องยิงตัวนั้นก่อน เย่ผ่านแล้วหรือเปล่าเย่ผ่านแล้ว เร็วมากเลยนาย เฮ้ยเร็วเร็วไปไหมอะเร็วเร็วมากเลย โอเค โอ้โหแป๊บเดียวแบตหมดแล้วค่ะคิดดูเร็วมาก กำจัดศัตรูทุกคน ก่อนที่จะออกไป ค้นหา อะไรกำจัดศัตรูทุกคนก็โอ้โห แตะ เก็บศัตรูให้เรียบร้อยสังหารแบบประชิด ยิงหัว5โอ้โหรีบรีบแม่งรีบ นี่นี่นี่ยิงยิงยิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อย เฮ้ย มันมาทางนี้นี่หว่า โอ้โห เฮ้ย จะตายแล้ว ตายแล้วแน่เลย ตาย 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 ตายแน่เลย ตายแน่เลย เหลือ7คน เฮ้ย จิ๊บจิ๊บ เฮ้ย มาจากไหน เป็นปืนแป๊บ ไอ้ปืนนี่แรงดีว่ะ หาระเบิดเหรอ เย่ ผ่านแล้ว เยี่ยม เร็วมาก ดูการอัด โอ้โห ยามาด้วย งั้นก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะ ถ้าไม่ชอบก็ให้ปิดคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบกันเท่านี้ครับ บ๊ายบาย คุณยามาแล้วต้องรีบ